สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้ก็มากับเหรียญหลวงปู่สูนย์จันทวันโนวัดป่าอิสรธรรมอีกเช่นเคยนะครับ สนใจยังไงก็เนี่ยเลยครับเหรียญนั่งพานรวยพันล้านก็ที่เบอร์โทรของคุณจูร่งสันติช่วยรักษาเบอร์โทร 0939106042 นะที่ขึ้นให้เนี่ยนะครับ หรือไม่ก็ติดต่อทาง Facebook เลยฮะคุณจูร่งได้เลยตลอดจนสแกน QR Code แอดไลน์ไปนะฮะสั่งจองหรือว่าจะพูดคุย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นก่อนหน้านี้หรือว่ารุ่นไหนๆที่ท่าน ชอบท่านศรัทธาก็สามารถสอบถามได้นะฮะที่คุณจูร่งนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญนั่งพานนะเหรียญนั่งพานรุ่นแรกด้วยนะนั่งพานรุ่นแรกปี64นะปี64ก็รูปแบบก็ประมาณเหรียญหลวงพ่อรวยนะรวยพันล้านนะครับ ก็มีตั้งแต่การจัดสร้างเนื้อทองคำ9เหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำ29เหรียญเนื้อเงินลงยารายธงชาติ59เหรียญเนื้อเงินลงยาแดง59เหรียญแล้วก็เนื้อเงินบริสุทธิ์85เหรียญเองนะนี่คือ รายการที่สามารถแยกย่อยจับจองได้นะส่วนรายการลุ้นก็มีลุ้นตั้งแต่เนื้อทองคำตลอดจนเนื้อลงยา มีหน้ากงหน้ากากทองคำยันนู่นนะครับทองแดง ผิวรุ้งนะฮะแล้วก็ในทองแดงผิวรุ้งนี่ก็มีลุ้นหน้ากากเงินอีกต่างหากโอ้โหรายการเยอะมากในรายการลุ้นนะฮะ ก็มีให้ได้ลุ้นกันนี่ก็เป็นรายการลุ้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าจะมีฟองน้ำเคยได้ทำคลิปเหรียญรุ่นนี้แล้วนะฮะเคยมีทำคลิปนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้เห็นของจริงไม่ได้เห็นเหรียญจริงนะ ยังไงก็นะอันนี้เป็นของคุณจูล่งนะของคุณจูล่งสันติช่วยรักษานะสแกน QR code ขอบูชาต่อได้เลยนะฮะก็มีอีกหลายรายการให้ได้ลุ้นกันอันนี้เป็นอันปาก้านะฮะเป็นอันปาก้า ที่มีให้ลุ้นในรายการลุ้นนะฮะ ตอนที่เขาเปิดจองในปีนั้นน่ะ179 บาทเองนะเนี่ยดูพูดถึงแล้ว ราคาลุ้น179เนี่ย ลุ้นได้อันปาก้าลงยาอย่างนี้ก็เกินทุนแล้วได้กำไรแล้วนะ เนี่ยแล้วยิ่งถ้าได้แบบ หน้ากงหน้ากากทองคำอะไรอีกนะแกบล็อก63นะออก64วัดป่าอิสระธรรมจังหวัดสกลนคร มีหมายเลขกำกับทุกเหรียญนะณชารีติ ยันพุทธซ้อนอย่างนี้ นะโมพุทธายะนะมะพัทธะมะอะอุแล้วก็อะไรมองไม่เห็น พุทโธ นะ รวยพันล้านนะเหรียญรวยพันล้านตามรูปแบบของ นั่งพาน หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะ นี่ก็เป็นหลวงปู่สูนย์จันทวันโน คุยพื้นอย่างนี้นะเซาะร่องคุยพื้น รวยพันล้าน อันปากก้าหน้ายิ้มยิ้มอย่างนี้นะฮะ พญาไก่คู่เนี่ยเห็นไหม ยอดบนสุดคือองค์พระพุทธรูปนะฮะ พระพุทธเจ้านะ หลวงปู่สูนย์จันทวันโนมีโคดนะเนี่ยที่สังคติ แล้วก็พานสวยๆอย่างนี้นะฮะ หนึ่งเหรียญละ วันนี้ก็ออกอันปากก้านะฮะ สแกน QR code ได้เลยนะฮะนี่ ความคมชัดของ อักขระเลขยันต์ต่างๆนะ หมายเลขอยู่ด้านนี้นะฮะ ด้านขวามือ นะแกะบล็อกตอน63ออก64นะ นี่ ก็เลยตีเป็นรุ่นปี64ไปนะฮะ รวยพันล้าน ต่อโค้ดตำแหน่งเดียวกันนะ นะสังคติ นี่ เซาะร่องอย่างนี้นะคุยพื้นเซาะร่องพิถีพิถันอย่างนี้นะ ให้เป็นลวดลายนะให้เป็นลวดลายขึ้นมานะ ก็หนึ่งก็เพื่อความสวยงามสองก็เพื่อให้ สี ตัวยาเนี่ยให้เกาะยึดติดได้ มั่นคงมั่นมากขึ้นนะ ประมาณนั้นนะฮะนี่เลยนี่ ลงยาช่ำๆอย่างนี้นะ ช่ำๆอย่างนี้ตัวไก่นะ พญาไก่อยู่นี่นี่ สวยงามมากนะฮะ สีจีวรเหลืองอร่าม นะ เป็นการจัดสร้างนั่งพานรุ่นแรกของท่านนะ ก่อนหน้านี้ยังไม่มีนะมีแต่เหรียญ สยบ พยัคฆ์อะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็ได้มีการจัดสร้างเหรียญนั่งพานรวยพันล้านนะ ก็จะได้ลุ้นกันประมาณอย่างนี้นะครับเนื้อ ทองแดงทองเหลืองอันปากก้านะ ก็มีลงยาอย่างนี้ด้วยมีหน้ากาก มีการทำซาตินก็มีนะฮะ แล้วก็มีพวก นวะ ก็จะมีให้ได้ลุ้นด้วย ในรายการลุ้นทั้งหมดเนี่ยจะมีทองแดงมันปูกับทองแดงผิวลุ้งเนี่ยจะสร้างมากที่สุดก็คือ999เหรียญอย่างละนะ อย่างละ999เหรียญเท่านั้นเองลองลงมาก็เป็นทองฝาบาทนะ799เหรียญทั้ง3เหรียญที่ว่ามานี้ก็มีการลุ้นหน้ากากเงินอีกอย่างละ29เหรียญด้วยนะฮะ อันปาก้านี่อันปาก้าเพียวๆไม่มีลงยานี่499เหรียญนะฮะ ส่วนอันปาก้าลงยา ต่างๆเนี่ยก็199เหรียญมีให้ได้ลุ้นกันนะ ในลุ้นทั้งหมดเนี่ยมีลุ้นทองคำ1เหรียญนะใครได้ไปนี่ก็ <laughs> ถือว่าสุดยอดนะ เพราะว่ามีแค่เหรียญเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็มีเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำ9เหรียญเนื้อเงิน หน้ากากทองคำหลังเรียบอีกนะ9เหรียญนะถือว่าเป็นแบบว่า พรีเมียมสุดยอดของ รายการลุ้นเลยนะทั้ง3รายการนะ สวยหน้า ขึ้นคอนะสวยหน้าขึ้นคอ สวยถูกใจอย่างไรก็สแกน QR code แอดไลน์นะฮะแล้วก็โทรศัพท์ไปก็ได้นะฮะถ้าไม่สะดวกแอดไลน์เบอร์โทรเมมไว้นะฮะเดี๋ยวก็ขึ้นให้นะ หรือไม่ก็เข้า Facebook เลยนะเข้า Facebook สอบถามราคากันได้นะหน้ากล่องก็เขียนไว้ว่าเหรียญนั่งพานรวยพันล้านนะหลวงปู่สูนย์จันทวันโนวัดป่าอิสระธรรมจังหวัดสกลนครเนี่ย โลโก้ของ กล่องเขานะ นี่นะฮะมี199เหรียญเท่านั้นเองนะฮะ ก็ยังเหลือให้ได้ลุ้นกันอีก ตั้ง100กว่าเหรียญนะฮะสำหรับเนื้ออัลปาก้าลงยาสนใจยังไงก็ติดต่อไปแล้วกันนะครับไม่มีอะไรจะมา สาธยายมากนะฮะก็ตามรูปแบบอันเป็นที่นิยม ของ วัตถุมงคลนั้นๆนะลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ขอให้มีความสุขทุกท่านครับโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ